สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์ฟอร์ดตะวันออกมอเตอร์คาร์จะมาแนะนำ 6 วิธีการขับรถหน้าฝนอย่างไรให้ปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน เชิญรับชมค่ะ
ขับรถอย่างปลอดภัยในหน้าฝนข้อ 1 ตรวจยางใบปัดน้ำฝนให้มีสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ โดยใบยางจะต้องไม่มีลักษณะแข็งหรือฉีกขาด โดยการตรวจสอบจะต้องตรวจทั้งที่กระจกบังลมหน้าและกระจกด้านหลังค่ะ
ข้อที่2นะคะ หากเราต้องมีแผนเดินทางระหว่างจังหวัดนะคะ ในช่วงที่ฝนตกแรงๆ ให้เราปรับที่ฉีดน้ำฝนนะคะ ให้สูงกว่าระดับสายตาของคนขับ เพราะเวลาเราฉีดน้ำฝนขึ้นไป น้ำฝนจะโดนแรงลมแรงฝนนะคะ จะถูกกดนะคะ ตัวน้ำที่ฉีดไปให้ลงมาต่ำกว่าระดับสายตาจะทำให้เราเห็น ข้างนอกได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่3นะคะ อย่าเปิดไฟสปอตไลท์หรือไฟสูงในระหว่างการขับรถเวลามีฝนตกหนักๆ เพราะจะทำให้แสงไฟนะคะ ไปตกกระทบกับม่านฝน จะทำให้วิสัยทัศน์การมองเห็นของเรานะคะ แย่ลง
ข้อที่ 4 อย่าเปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมาก นอกจากจะผิดกฎหมายแล้วยังทำให้ผู้ร่วมใช้ท้องถนนนั้นเกิดความสับสน จึงเป็นข้อห้ามเด็ดขาดในการใช้ไฟผ่าหมากครับ ข้อที่ 5 ถ้ามืดมัวมากอย่าฝืนขับต่อ ในขณะที่ฝนตกหนักควรใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ หากคิดว่าการมองเห็นและทัศนียภาพรอบๆข้างนั้นมืดมัวจนเกินไป ให้ผู้ขับอย่าฝืนขับต่อนะครับ ให้จอดรถในที่ปลอดภัยทันที
วิธีขับรถให้ปลอดภัยในหน้าฝนข้อที่ 6 จอดรถให้ห่างจากเสาไฟฟ้าแรงสูงหรือต้นไม้ที่มีขนาดสูง หากทุกท่านคิดว่าไม่สามารถขับรถต่อไปท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก แนะนำให้ทุกท่านหาที่จอดรถ โดยต้องจอดห่างจากเสาไฟฟ้าแรงสูง หรือต้นไม้ที่มีขนาดสูง ซึ่งขึ้นโดดเดี่ยว เพราะในบริเวณนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้า ซึ่งอาจทำให้เกิดฟ้าผ่าได้ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็จบไปแล้วนะคะ กับ 6 วิธีการขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัยในช่วงหน้าฝน หากท่านใดที่สนใจมาดูรถ หรือตรวจสอบโปรโมชั่นดีๆ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Ford ตะวันออกมอเตอร์คาร์ชลบุรี หรือโทร 038-109-666 สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามแฟนเพจด้วยนะคะ